ทุกคนครับก็คือตอนนี้นะครับก็ ทุกคนกำลังเฝ้ารอเรือสุพรรณหงส์มาอยู่นะครับ แต่ว่าด้วย สถานการณ์ตอนนี้นะครับฟ้าฝนไม่เป็นใจครับวันนี้ ฝนตกหนักมากครับขนาดเราแบบทุกคนคิดดูว่ารองเท้าเราเนี่ยยังเปียกขนาดนี้แล้วฝนเนี่ย ในเรือจะขนาดไหนต้องพายไปแล้วก็ตักน้ำไปครับทุกคนครับค่อนข้างที่จะทรหดเลยทีเดียวนะต้อง แล้วอีกอย่างคือการบังคับการเรือกับ ทัศนวิสัยคือ นี่คือเลวร้ายมากครับวันนี้ก็โอ้โหคือสงสารพี่ๆนักพายเรือมากแต่ผมให้ดูนะนู่นครับทุกคนครับเห็นปะนั่นแหละครับทุกคน คือค่อนข้างลำบากเลยครับพายก็ยากครับ แล้วด้วยแบบ ถ้าฝนอย่างเดียวไม่เป็นไรครับแต่ลมตอนนี้มีลมเข้ามาเกี่ยวด้วยครับเนี่ยทุกคนต้องพายเรือเทียบก่อนครับก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่ๆฝีพายทุกท่านนะครับเนี่ยทุกคนดูอ่ะแล้วพี่ๆฝีพายนะครับก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับนี่ประชาชนยังดูอยู่นะครับผมคือดูตลอดทุกคนดูนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ประชาชนก็ยังเฝ้ารออย่างหนาแน่นนะครับทุกคนคือ เรียกว่าฝีพายไม่ท้อครับอ่ะขอ3 2 1เรียกได้ว่าฝีพายไม่ท้อครับ ประชาชนนะครับก็ยังไม่เคยทิ้งนะครับอ่ะก็ยังอยู่อยู่ครับทุกคนครับ แต่ทุกคนรอตอนนี้คือผมถามหลายๆคนแล้วทุกคนหลายๆคนอยากมาดูเรือสุพรรณหงส์นะครับให้เห็นสักครั้งในชีวิตแต่ตอนนี้คือ ต้องยอมรับนะครับวันนี้คือ สภาพอากาศไม่เป็นใจจริงๆครับก็ สู้ๆนะครับ รอบหน้าวันจริงนะก็ขอให้สภาพอากาศครับเป็นใจนะครับให้เราได้รับชมสักครั้งหนึ่งนะครับเป็นบุญตาของชีวิตนะครับก็วันนี้ก็ขอจบการรายงานประมาณนี้ครับ นี่ครับทุกคนให้ดูบรรยากาศนะทุกคนก็ยังอยู่อยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมคือทุกคนยังมีความหวังว่าอยากจะรับชมเรือสุพรรณหงส์นะครับ นารายณ์ทรงสุบรรณนะครับอะไรเงี้ยหลายๆเรือนะครับทุกคนดูดิครับ บรรยากาศคือ เนี่ยเห็นไหมทุกคนดูอ่ะ ดูครับเนี่ย ดูครับ อันนี้คือบรรยากาศณหอประชุมกองทัพเรือนะครับ ประชาชนเข้ามาดูอย่างหนาแน่นมากครับทุกคนครับ ผมก็ต้องขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆฝีพายทุกท่านด้วยนะครับจบการแค่นี้ครับ